คอลัมน์วันเสาร์ที่ปลายซอย ยิ้มเยาะ หัวเราะ ร้องไห้ ทักษิณฉีกยิ้มร่าลงจากศาลเมื่อวาน ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เผยเขี้ยวแหลมคมในปากสะท้อนแสงขาววับ น่าสะพรึงทั้งคนตาบอดและตาดี ไม่ต้องบอกก็รู้ ว่าคดีหมิ่นสถาบัน นายชนะศาลยกฟ้องทุกข้อหา โดยศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์และจำเลยแล้วเห็นว่า สำหรับความผิดฐานร่วมกันหมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ เห็นควรวินิจฉัยก่อนว่า จำเลยเป็นผู้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวตามคลิปวิดีโอ โดยมีเนื้อหาของข้อความตามคำฟ้องหรือไม่ โจทก์มีพยานซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตำรวจและพยานปาก นายอนันต์เหล่าเลิศวรกุล มาเบิกความยืนยันว่าดูคลิปวิดีโอแล้ว เห็นว่าเป็นการกล่าวถ้อยคำให้สัมภาษณ์จำเลยจริง แม้โจทก์ไม่มีคลิปให้สัมภาษณ์ของจำเลยฉบับเต็มมาเป็นหลักฐาน แต่เมื่อพยานโจทก์ต่างยืนยันว่า คลิปวิดีโอเป็นคลิปให้สัมภาษณ์ของจำเลยบางช่วงบางตอน และพยานโจทก์เห็นว่าสามารถนำมาใช้เป็นพยานหลักฐานในคดีได้ ส่วนที่จำเลยอ้างว่าเป็นการตัดต่อคลิปวิดีโอไม่ปรากฏว่าเป็นการตัดต่อในส่วนใด และส่วนไหนไม่ถูกต้องหรือไม่ตรงกับความจริง จึงเป็นการกล่าวอ้างโดยไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้มาสนับสนุนหักล้างพยานหลักฐานโจทก์ ประกอบกับจำเลยยังเบิกความตอบโจทก์ถามค้านรับว่า บุคคลและเสียงในคลิปวิดีโอเป็นจำเลย พยานหลักฐานโจทก์จึงมีน้ำหนักรับฟังได้ว่าจำเลยให้สัมภาษณ์นักข่าวที่สาธารณรัฐเกาหลี ตามคลิปวิดีโอโดยมีเนื้อหาของข้อความตามคำฟ้อง ไม่ได้เป็นการตัดต่อหรือเสริมแต่งเพื่อใส่ความให้ร้ายจำเลย ในส่วนของข้อความที่จำเลยให้สัมภาษณ์ตามฟ้องนั้นเป็นการพูดหรือแสดงหรือพาดพิงหรือทำให้เข้าใจได้ว่าเป็นการกล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอันมีลักษณะเป็นการหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อองค์พระมหากษัตริย์หรือไม่ เห็นว่าข้อความที่จะถือว่าเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทนั้น จะต้องได้ความว่าการใส่ความนั้นระบุถึงตัวบุคคลผู้ถูกใส่ความหรือเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงที่รู้ได้แน่นอนว่า บุคคลที่ถูกใส่ความเป็นใคร หรือหากไม่ระบุถึงผู้ที่ถูกใส่ความโดยตรง การใส่ความนั้นก็ต้องได้ความว่าหมายถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะ ส่วนการดูหมิ่นต้องพิจารณาว่าถ้อยคำที่กล่าวเป็นการดูถูกเหยียดหยามหรือสบประมาทผู้ที่ถูกกล่าวถึงขณะทำให้อับอายหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้นก็ถือได้ว่าเป็นการดูหมิ่นแล้ว อีกทั้งความผิดฐานหมิ่นประมาทและดูหมิ่นผู้อื่นด้วยการใช้ข้อความหรือคำพูด ก็ต้องพิจารณาได้ว่า เมื่อวิญญูชนโดยทั่วไปได้พบเห็นหรือได้อ่านหรือได้ยินข้อความนั้นแล้วจะส่งผลให้ผู้ถูกกระทำเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังหรือไม่ เมื่อพิจารณาข้อความหรือถ้อยคำให้สัมภาษณ์ของจำเลยมิได้ใช้คำว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าโดยตรง และไม่ได้ใช้ถ้อยคำสรรพนามที่อ้างถึงบุคคลที่สามโดยมีคำราชาศัพท์หรือถ้อยคำที่สามารถระบุเฉพาะเจาะจงให้เข้าใจได้ว่าหมายถึงพระมหากษัตริย์แต่อย่างใด หากแต่ใช้คำสรรพนามบุรุษที่สามว่าเขา เรียกแทนบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือบุคคลอื่นหลายคนรวมกัน และยังมีคำว่าองคมนตรีทหาร Palace Circle และคนในวังล้วนแต่อยู่ในประโยคคำให้สัมภาษณ์ของจำเลย เห็นว่าพยานโจทก์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาที่โจทก์นำมาเป็นพยานเพียงปากเดียวกับพยานบุคคลภายนอกที่โจทก์อ้างมา ล้วนแต่เข้าร่วมชุมนุมขับไล่จำเลยทางการเมือง อันส่อแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้มีอคติต่อจำเลย จึงมีข้อสงสัยถึงความเป็นกลางและต้องรับฟังด้วยความระมัดระวัง พยานบุคคลดังกล่าวของโจทก์จึงไม่อาจแสดงให้เชื่อได้ว่าวิญญูชนทั่วไปจะตีความข้อความที่จำเลยกล่าวไปในลักษณะที่พยานเหล่านั้นเข้าใจ ส่วนพยานที่เป็นเจ้าพนักงานตำรวจของโจทก์ก็ต้องรับฟังด้วยความระมัดระวังเนื่องจากพยานเบิกความตอบคำถามค้านสอดคล้องกันว่า ในระหว่างการดำเนินคดีกับจำเลยนั้น ความจริงพยานต่างเห็นว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอที่จะสั่งฟ้องจำเลยได้ เพราะคลิปวิดีโอของกลางไม่อาจยืนยันได้ว่าเป็นต้นฉบับ ทั้งไม่สามารถสืบหาบุคคลที่นำคลิปลงเผยแพร่ในระบบคอมพิวเตอร์ ประกอบกับเมื่อพิจารณาเพจแอปพลิเคชัน Facebook และเว็บไซต์ YouTube ที่นำคลิปวิดีโอให้สัมภาษณ์ของจำเลยมาเผยแพร่ลงในระบบคอมพิวเตอร์ พบว่าบุคคลที่นำมาเผยแพร่ซึ่งเป็นคนที่ได้รับฟังคลิปวิดีโอมาตั้งแต่แรก ล้วนเข้าใจตรงกันว่า จำเลยให้สัมภาษณ์โจมตีการยึดอำนาจและรัฐประหารโดยพาดพิงถึงนายสุเทพกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่และองคมนตรีเท่านั้น ไม่ได้เข้าใจว่าถ้อยคำให้สัมภาษณ์นั้นจะพาดพิงหรือสื่อความหมายหรืออ้างว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงอยู่เบื้องหลังการปฏิวัติรัฐประหาร พยานหลักฐานทั้งหมดที่โจทก์นำสืบมาจึงยังไม่มีน้ำหนักเพียงพอให้รับฟังว่าจำเลยกล่าวข้อความตามคำฟ้องโดยเจตนาหมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าหรือเมื่อวิญญูชนทั่วไปได้พบเห็นหรืออ่านข้อความที่จำเลยกล่าวแล้วจะเข้าใจได้ว่าหมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ในขณะที่การสืบพยานหลักฐานของโจทก์ไม่สมกับภาระการพิสูจน์ในคดีอาญาว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้อง พยานหลักฐานโจทก์ที่นำสืบมาจึงไม่อาจรับฟังลงโทษจำเลยในความผิดฐานร่วมกันหมิ่นประมาทหรือดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ตามฟ้อง สำหรับข้อหาร่วมกันแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า โจทก์กล่าวอ้างในคำฟ้องแต่มิได้นำพยานหลักฐานใดๆมานำสืบเกี่ยวกับข้อหานี้เลยจึงรับฟังไม่ได้ สำหรับความผิดฐานร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญาหรือไม่ เห็นว่าเมื่อพยานหลักฐานโจทก์รับฟังไม่ได้ว่า คำให้สัมภาษณ์ของจำเลยเป็นการหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ จำเลยจึงไม่มีความผิดในข้อหานี้ ก็ยินดีกับพ่อนายกด้วย ดูตามรูปคดีแล้วอัยการคงไม่อุทธรณ์ นั่นหมายความว่าขั้นตอนต่อไปทักษิณคงยื่นคำร้องขอเพิกถอนคำสั่งห้ามออกนอกประเทศ จะบินปลอไปเดี๋ยวนี้เลยหรือ อย่างหรอก ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาก่อน ว่าจะมีคำวินิจฉัยลูกสาวนายกแพทองธารในคดีคลิปสนทนาฮุนเซนว่าอย่างไร จะได้อยู่เป็นนายกให้ประชาชนส่ายหัวต่อไปหรือต้องตกเก้าอี้ เพราะความซื่อสัตย์สุจริตไม่เป็นที่ประจักษ์ และมีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าทักษิณจะรีบบินไปเยี่ยมฮุนเซนเพื่อนเลิฟที่เขมรวันนี้พรุ่งนี้หรอก ยังไงยังไงก็ต้องอยู่เป็นขวัญกำลังใจให้ลูกสาวก่อน เสร็จจากคดีลูกสาวยี่สิบเก้าสิงหาแล้ว ยังมีนัดกับศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองอีกในวันที่เก้ากันยา คดีป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่นั่นแหละ เป็นเรื่องว่าด้วยการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เรือนจำแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์ โดยศาลเปิดไต่สวนการบังคับโทษจำคุกแก่นายทักษิณชินวัตรว่าเป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดของศาลหรือไม่ โดยต้นเหตุมาจากเรื่องป่วยของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณนั่นแหละ ว่าที่ไม่ต้องนอนคุก อ้างป่วย สี่ถึงห้า โรครุนแรงปางตายแถมเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยหมอราชทัณฑ์รักษาไม่ได้ต้องส่งไปนอนห้องรอยัลสวีทชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจให้แพทย์ที่นั่นรักษา หมอโรงพยาบาลตำรวจรักษานานถึงหกเดือนจนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรูดปราด แต่โรคที่รุมเร้าจะเอาชีวิตทักษิณก็ไม่หายสักที แต่พอราชทัณฑ์ประกาศทักษิณได้รับพักโทษให้กลับไปใช้บ้านแทนคุกได้เท่านั้นแหละ เข้าตามตำราที่ว่าเปียบ ขามาเหมือนหาจะกินแต่ขาไปเหมือนไก่จะบิน ทักษิณหายจากทุกโรคฉับพลันปานได้อมโอสถแท่งทองถึงดุน การไต่สวนดอกเตอร์วิษณุเครืองามเจ้าประจำเป็นพยานฝ่ายจำเลยเป็นปากสุดท้ายก็สิ้นสุดกระบวนการไต่สวน ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองจะมีคำสั่งคดีนี้ในวันที่เก้ากันยา โดยศาลมีคำสั่งให้นายทักษิณจำเลยและนายมานพชมชื่นผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเข้าฟังคำสั่งในวันนั้นด้วยเวลา สิบนาฬิกา นี่เป็นอีกเหตุหนึ่งที่ทักษิณยังบินปลอไปไหนไม่ได้ ต้องจำกันให้แม่นและเข้าใจกันให้ชัดๆนะ นี่ไม่ใช่การรื้อฟื้นคดีเก่าของทักษิณมาตัดสินใหม่ หากแต่ว่าโทษจำคุกหนึ่งปีทักษิณนั้น คนทั้งเมืองเขาสงสัยกันว่าการบังคับโทษจำคุกทักษิณนั้นเป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดของศาลหรือไม่ เพราะโทษคุกหนึ่งปีแต่ไม่เห็นทักษิณติดคุกสักวัน เข้าคุกปุ๊บก็อ้างป่วยร้ายแรงไปนอนรอยัลสวีทชั้นสิบสี่ปั๊บ จนถึงวันได้รับพักโทษกลับไปนอนจันทร์สองล่า แพทย์ราชทัณฑ์น่าจะอำนวยป่วยทิพย์เพื่อไม่ต้องเข้าคุกละมั้ง ศาลท่านก็เลยไต่สวนแสวงหาข้อเท็จจริงว่าป่วยจริงป่วยทิพย์รวมเจ็ดนัด เรียกพยานบุคคลรวมสามสิบเอ็ดปากขึ้นเบิกความ เก้ากันยานี้รู้กัน ทักษิณจะต้องคืนคุกหรือได้คืนจันทร์สองล่า ยี่สิบเก้าสิงหาคดีลูก เก้ากันยาคดีพ่อ ตามสิทธิการยะท่านว่าไม่น่ารอดทั้งพ่อทั้งลูกเปลวสีเงิน ยี่สิบสามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด